กระแสการขนอาวุธมาประชิดชายแดนช่วงนี้ ใครตามข่าวนี้ก็คงจะได้เห็นคลิปต่างๆ ในโลกโซเชียล และทางสื่อใหญ่นำเสนอกัน มันก็มีหลากหลายประเภทนะครับที่ข้างบ้านขนมา ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ รถถัง รถหุ้มเกราะ อาวุธประทับบ่า จรวดหลายลำกล้อง ทั้งที่มีอยู่เดิมในกองทัพของเขา ทั้งได้มาใหม่อย่างจรวดหลายลำกล้อง PHL 03 ที่มีระยะยิงไกล 130 กิโล แต่ในคลิปนี้เรามาพูดถึง 4 จรวดหลายลำกล้อง เป็นอีกอาวุธหนึ่งที่ข้างบ้านได้ขนมาประชิดชายแดน อย่างจรวดหลายลำกล้อง BM 21 จรวดหลายลำกล้อง RM 70 จรวดหลายลำกล้อง Type 90B และจรวดหลายลำกล้อง Type 81 ซึ่งจรวดหลายลำกล้องทั้ง 4 รุ่นนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีการขนมาประชิดชายแดน และยังมีระบบอื่นรุ่นอื่นอีก แทบจะเรียกได้ว่าความขัดแย้งรอบนี้ข้างบ้านเราเขามีอาวุธอะไรมาประจำกองทัพของเขาก็ขนมาหมด แทบไม่เหลือไว้ในคลังอาวุธ คงคิดว่าจะแก้มือในปี 54 ที่ผ่านมา เรามาคุยจรวดหลายลำกล้องตัวนี้กันนะครับ กับเครื่องยิงลูกจรวด BM 21 BM 21 เป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่ผลิตโดยโซเวียต ซึ่งกัมพูชาเองก็มีประจำการอยู่ หลักร้อยระบบ ในอดีตเคยมีการใช้ BM 21 ยิงใส่ประเทศไทยเรา ล่าสุดก็มีการเคลื่อนย้าย BM 21 จำนวนมากของกองทัพกัมพูชาไปยังพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเราบริเวณช่องบก กัมพูชาเองก็มี BM 21 ประจำการตั้งแต่ปี 2541 หลังจากสงครามกลางเมืองสิ้นสุดลง โดยมีการทดสอบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ BM 21 จำนวน 8 คัน ซึ่งเป็นการทดสอบอาวุธด้วยกระสุนจริงครั้งแรก นอกจากนี้ยังมีการทดสอบอีกครั้งหนึ่งในปี 2523 มีรายงานว่ากัมพูชาก็มีจรวดหลายลำกล้อง BM 21 ประจำการอยู่ไม่น้อยกว่า100ระบบ ซึ่งมีการเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา มีการนำเสนอภาพถ่ายของรถยิงจรวด BM 21 จำนวนมากกำลังเคลื่อนย้าย โดยทั่วไปแล้วเครื่องยิงจรวด BM 21 1 คัน จะมีจรวดอยู่ 40 นัด ซึ่งสามารถยิงทั้งหมดได้ในเวลา 20 วินาที BM 21 คือระบบจรวดหลายลำกล้องที่มีสมรรถนะหลัก คือการยิงจรวดจำนวนมากไปยังเป้าหมายเพื่อทำลายพื้นที่กว้าง โดยมีระยะยิงประมาณ 20-40 กิโล ขึ้นอยู่กับรุ่นและกระสุนที่ใช้ แม้ว่าความแม่นยำจะไม่สูงเท่ากับอาวุธประเภทอื่น แต่ก็มีอานุภาพในการทำลายล้างสูง เหมาะสำหรับการโจมตีพื้นที่เป้าหมายขนาดใหญ่ เช่นฐานทัพ ค่ายทหาร หรือแนวป้องกัน สรุปสมรรถนะของ BM 21 สามารถยิงจรวดจำนวนมากได้พร้อมกัน ระยะยิงก็ประมาณ 20-40 กิโลขึ้นอยู่กับรุ่นและกระสุน ทำลายพื้นที่เป้าหมายขนาดใหญ่ ความแม่นยำต่ำกว่าอาวุธประเภทอื่น แต่เน้นการโจมตีเป็นวงกว้าง BM 21 เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่มีข้อดีหลายประการ เช่น ความสามารถในการยิงได้พื้นที่กว้าง ความเร็วในการยิงสูง และความคล่องตัวในการใช้งาน นอกจากนี้ BM 21 ยังเป็นระบบที่ได้รับการยอมรับ และใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วโลก BM-21 ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการทำลายพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งเหมาะสำหรับการโจมตีที่ต้องการทำลายวงกว้าง ความเร็วในการยิงสูง สามารถยิงจรวดได้ในอัตราที่รวดเร็ว ซึ่งทำให้สามารถยิงจรวดได้จำนวนมากในระยะเวลาอันสั้น ความคล่องตัวในการใช้งาน สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และยิงได้หลายพื้นที่ ทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน ความนิยมและการใช้งานอย่างแพร่หลาย ซึ่งบ่งบอกถึงความน่าเชื่อถือและความสามารถของระบบ ความสะดวกในการบำรุงรักษา มีการออกแบบที่เรียบง่าย ทำให้บำรุงรักษาง่ายและรวดเร็ว ราคาไม่แพง เมื่อเทียบกับระบบจรวดหลายลำกล้องอื่นๆ ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด ข้อเสียของ BM-21 ก็มีเยอะในเรื่องของความไม่แม่นยำ อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องความแม่นยำในการยิง ซึ่งอาจไม่เหมาะสำหรับการโจมตีที่ต้องการความแม่นยำสูง ระยะยิงอาจไม่ไกลเท่ากับระบบจรวดหลายลำกล้องรุ่นอื่นๆ เทคโนโลยีเป็นระบบที่พัฒนามานานแล้ว ซึ่งอาจจะล้าสมัยเมื่อเทียบกับระบบจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ๆ ที่มีเทคโนโลยีทันสมัยกว่า แท้จริงแล้ว BM-21 ก็มีข้อเสียหลักๆ คือความแม่นยำต่ำ ทำให้ไม่เหมาะสมกับการโจมตีเป้าหมายที่ต้องการความแม่นยำสูง เน้นการทำลายล้างเป็นพื้นที่กว้างมากกว่า นอกจากนี้การยิงจรวดจำนวนมากในระยะเวลาสั้นๆ อาจทำให้เกิดความเสี่ยงต่อพลเรือนและทรัพย์สินโดยรอบ แต่ถึงยังไงหากเป็นอาวุธทางทหารจะเก่าหรือใหม่ก็อันตรายอยู่ดีนะครับ กับระบบจรวดหลายลำกล้องอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นในคลิปจากฝั่งข้างบ้านเขาแชร์กันในโซเชียล ซึ่งดูแล้วก็จะคล้ายๆ BM-21 แต่ที่จริงแล้วมันเป็นจรวดหลายลำกล้อง RM-70 ที่กัมพูชาเขามีประจำการอยู่ขนาด 122 มิลลิเมตร ที่พัฒนาโดยเชโกสลาเวีย และมีการใช้งานในหลายประเทศ กองทัพกัมพูชามีการใช้งาน RM-70 ในการลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา รุ่นที่ทันสมัยก็จะเป็นรุ่น RM70/85M เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงและมีระบบควบคุมการยิง และระบบนำทางใหม่ สามารถใช้จรวดชนิดใหม่ที่มีระยะยิง 36 กิโลเมตร การอัปเกรดมีการนำเสนอ RM70 Modular เป็นการอัปเกรดสำหรับผู้ใช้งาน RM70 สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามีรายงานข่าวเกี่ยวกับกองทัพกัมพูชาที่เคลื่อนย้าย RM70 และอาวุธหนักอื่นๆ ไปยังแนวชายแดนกัมพูชา ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการลาดตระเวนและการรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดนของเขา มีรายงานว่ากัมพูชามีการประจำการระบบจรวดหลายลำกล้อง RM70 จำนวนไม่ต่ำกว่า 50 กว่าระบบพร้อมกับอาวุธหนักอื่นๆ บริเวณชายแดนไทยเรา ระบบจรวดหลายลำกล้องนี้ถูกติดตั้งบนรถบรรทุก 6 ล้อ และรถบรรทุกจรวด 60 ลูก รายงานยังระบุว่ากัมพูชาได้ขนอาวุธหนักและกองกำลังของเขาเข้าตรึงพื้นที่ชายแดน อาวุธยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาส่วนใหญ่จะเน้นที่อาวุธที่ได้รับการความช่วยเหลือทางทหาร หรือซื้อมาจากต่างประเทศเช่น จีน รัสเซีย กับเครื่องยิงลูกจรวดหลายลำกล้องอีกรุ่นหนึ่งที่ข้างบ้านเรามีประจำการกับระบบจรวดหลายลำกล้อง Type 90B ที่กัมพูชานำเข้ามาจากจีน เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตร มี 40 ท่อยิง สามารถยิงจรวดได้ไกลถึง 40 กิโลเมตร ระบบนี้ถูกติดตั้งบนรถบรรทุก 6x6 และสามารถเข้าสู่ตำแหน่งการยิง และออกจากตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว ระยะยิง 20-40 กิโลเมตร เวลาในการเข้าออกพื้นที่ใช้เวลาภายใน 7 นาที อัตราการยิง 40 นัด ภายใน 18-20 วินาที กัมพูชาเองก็ได้ติดตั้งระบบ Type 90B ไว้รถบรรทุก 6x6 ระบบนี้ถูกใช้ในการเสริมกำลังรบของกัมพูชารวมกับอาวุธอื่นๆ เช่นปืนใหญ่ Type 90B ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการทำลายพื้นที่โดยรวม ซึ่งเสริมการทำงานของปืนใหญ่ ระบบนี้เป็นที่นิยมหลายประเทศที่ใช้หลักนิยมทางทหารของโซเวียตและจีน เนื่องจากมีราคาที่ไม่แพงและมีความสามารถในการยิงจรวดจำนวนมาก ความสามารถเข้าสู่ตำแหน่งยิงและออกจากตำแหน่งได้ภายในเวลาไม่เกิน 7 นาที หัวรบมีน้ำหนักระหว่าง 18.3 ถึง 28 กิโลกรัม มีจรวดพร้อมยิง 40 นัด และมีจรวดสำรองอีก 40 นัด อัตราการยิงยิงได้ 40 นัดภายใน 18 ถึง 20 วินาที ติดตั้งบนรถบรรทุก 6x6 รถบรรทุกยาว 9.31 เมตร กว้าง 2.49 เมตร จรวด Type 90B มีจุดเด่นที่มีความสามารถในการยิงจรวดนำวิถี Fly Dragon ที่มีระบบนำวิถีด้วยดาวเทียมและแรงเฉื่อยทำให้มีความแม่นยำสูง และจรวดหลายลำกล้องอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ทางข้างบ้านเรามีประจำการ และก็ได้นำมานะฮะเสริมนะฮะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเรานะฮะ Type 81 ที่ผลิตโดยจีน ซึ่งกัมพูชาได้นำเข้ามาใช้ในกองทัพ โดย Type 81 เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตรที่มีท่อยิง 40 ท่อยิงเช่นกัน วัตถุประสงค์ของระบบจรวดลำกล้องโจมตีเป้าหมายภาคพื้น การใช้งานของกัมพูชา Type 81 เป็นส่วนหนึ่งของยุทโธปกรณ์ของกองทัพ มีจุดเด่นที่สำคัญคือระบบจรวดขนาด 122 มิลลิเมตรจำนวน 40 ท่อยิง ติดตั้งบนรถบรรทุกทำให้มีความคล่องตัวและสามารถตอบสนองเป้าหมายในสนามรบได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้สามารถยิงจรวดได้จำนวนมากในคราวเดียว เพิ่มอำนาจในการยิง ขนาดจรวด 122 มิลลิเมตรเป็นขนาดมาตรฐานที่ใช้กันทั่วไป มีประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมาย ติดตั้งรถบรรทุกทำให้มีความคล่องตัวในการเคลื่อนย้ายและใช้งานในสนามรบ ตอบสนองเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว สามารถยิงโต้ตอบข้าศึกได้อย่างทันท่วงที แต่ก็มีข้อเสียหลายประการ เช่น แม้ว่า Type 81 จะได้รับการปรับปรุงให้มีความแม่นยำมากขึ้น แต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาดในการโจมตีได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ความสามารถในการรับมือกับการป้องกันของข้าศึก ระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกอาจจะมีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทำให้ Type 81 อาจไม่สามารถเจาะผ่านระบบป้องกันเหล่านั้นได้ หรืออาจถูกทำลายก่อนที่จะสามารถยิงโจมตีได้ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและซ่อมแซม Type 81 อาจสูง เนื่องจากเป็นระบบอาวุธที่มีความซับซ้อนและเทคโนโลยีขั้นสูง นี่ก็เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่ข้างบ้านขนมาประชิดชายแดน เป็นอาวุธที่เป็นอมตะของเขา ขนมาแสดงแสนยานุภาพของเขา หากเจอสถานการณ์จริงเข้าไป ทีนี้ล่ะ จะขนกลับกันยังไง อาจต้องใช้รถบรรทุกขนเศษเหล็กกลับไปก็ได้ มันก็ไม่แน่นะครับ